สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ใครที่ติดตามเกี่ยวกับเกม Avabel online นะครับ ก็ในคลิปก่อนนะผมก็ลงอีเวนต์นะฮาโลวีนนะครับ แบบงงๆนะ ผมก็ลงไปแล้วก็ไม่สำเร็จนะครับ พอดีนะครับมีเพื่อนๆคนหนึ่งนะมาคอมเมนต์ในใต้คลิปพอดีนะครับ เพื่อนๆคนนั้นก็บอกว่ามันให้เราเคลียร์ชั้นครับ วิธีผ่านภารกิจก็คือหาห้อง Ghost Party ที่เราเข้าไปแล้วมันจะเป็น map และในนั้นพอกดเริ่มพวกผีจะซ่อนตัว ให้เราวิ่งสุ่มตี ถ้าตีโดนให้ผีตายนะครับ แล้วก็จะมีวิธีนะ วิธีการหาผีก็คือแหวน skill นะครับ ที่เราได้นะครับจากภารกิจนะก็ skill นี้เลยครับ นี่เลยตุ้มครับ เป็นรูปผีนะ Ghost Party เข้าไปแล้วมันจะเป็น map มันสุ่มหรือเปล่าวะ เดี๋ยวนะทำภารกิจเนี่ยมันมีสุ่มด้วยเหรอครับ อ้าว ได้เฉยเลยครับ อ๋อ โอเคนะครับ ผมคิดว่านะเพื่อนๆทุกคนนะ มันต้องสุ่มแน่นอนนะครับ ผมว่ามันสุ่มครับ คือถ้าเราไปเจอ map กลมๆแล้วก็มีมอนนะ ก็นั่นน่ะ ให้เราตีมอนนะครับ แต่ถ้าเข้ามาเจอ map ก็น่าจะเป็น map แบบนี้นะครับ ผมเข้าใจแล้วที่เพื่อนมาคอมเมนต์ในใต้คลิปนะครับ เข้ามาแล้วเจอ map แบบนี้นะครับทุกคนนะ แบบนี้เลยนะครับ ทำไมเพื่อนเราแบบใจร้อนจังเหลืออีก2 นาทีรออีกแป๊บหนึ่งก็ได้ครับ ได้ครบกันแล้วนะ4 คนเอาเริ่มก็เริ่มนะทุกคน เริ่มกันเลยนะครับ ไปไหนวะบอกให้หาผีใช่ไหม หาผี ผีอยู่ไหน ผีอยู่ไหนเอ่ย เราต้องมาหาแบบนี้ใช่ไหมครับ เอ้าเฮ้ย เจอผีแล้วว่ะ เอ้าไม่ทันเพื่อน สรุปเราต้องตีกี่ตัวนะ เอ้าเฮ้ย เจอว่ะ เจอว่ะ เอ้า เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้ว แบบนี้เองเหรอ เอาเพื่อน เสร็จแล้วนะ ขอดู quest ก่อนครับ เสร็จแบบนี้เองนะทุกคน ทำไมมันง่ายแบบนี้วะ มา เดี๋ยวเราลองไปทำแบบว่าภารกิจอื่นดูนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะ โอเคนะครับ แล้วเราก็มาส่ง quest ครับเพื่อนๆทุกคน แล้วเราจะได้ quest อะไรต่อไป เห็นเพื่อนๆบอกว่าต้องเคลียร์อีก 7 ชั้น อ๋อผมเข้าใจแล้วครับ พอเราเคลียร์เสร็จนะ มันจะมีคำว่า Garden นะ Mysterious Garden ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ Transfer ครับทุกคนนะ โอเคครับ พอเราเข้ามาปุ๊บ เราก็จะมาเจอนี่ครับ ห้องหน้าตาแบบนี้นะ แล้วก็จะมี เหมือนจะมีคนให้ quest นะ แล้วก็จะมีรูปหอคอยนะครับ 3 จุด โอเคนะครับ แล้วก็มาที่ Halloween Guild นะครับ NPC คนนี้เลย แล้วก็น่าจะทำคล้ายๆกันนะครับ กับทีแรกนะ ตรงนี้เป็น quest ที่ 2 ครับ แล้วเราก็รับมานะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองนะครับ ลอง อ้าว staff คนที่ 2 อยู่ตรงนี้นะทุกคนนะ แต่ staff คนที่ 3 ทำไมอยู่ข้างบนโน่นนะ เรามาสร้างกันก่อนดีกว่าครับ โอเค ถ้าเราเจอแบบนี้นะครับ ใช่เลยครับ ถ้าเจอแบบนี้นะ เอาง่ายๆนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะ ฮัลโหล อ๋อ ฮัลโหลนะครับ สวัสดีครับ แชทอยู่ไหนวะ ฮัลโหล Hi โอเค คนนี้นิสัยดีนะครับ เข้ามาเราทักทายเราเลยนะ <laughs> เดี๋ยวผมขอรอนะครับ รอดูก่อนสักพักนะ เพราะว่าถ้าคนน้อยเราขี้เกียจวิ่งหานะครับ ฮัลโหล โอเค โอเคครับ สวัสดีบ่อยจังเลย Nice to meet you โอเค Nice to meet โอ้ ยินดี Welcome Welcome <laughs> โอ้โห Welcome นะครับ พิมพ์แบบนี้หรือเปล่า โอ้ ถ้าพิมพ์ผิดก็ขออภัยด้วยนะ ยินดี ยินดีนะครับ ยินดีด้วยนะ Where are you from? โอเค โอ้ Thailand Thailand รู้จักไหม Thailand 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 อ่ะ รู้จักไหม Thailand อ่ะ Thailand มูบอ ประเทศ Thailand มาเรามางูงูปูปูปลาปลาไปกับเขาได้โอ้สวยเลย เย็ด สวยแน่นอนครับเพื่อน <laughs> โอ้ ผมก็ มามั่วนิ่มกับเขานะ เขาคุยอะไรมาเรามั่วนิ่มไปอ่ะโอ้น่าจะถามคนนี้นะคอตูมคนนี้สวยมากเลยเนี่ย กระโดดไปกระโดดมาคนนี้นะครับ เขาน่า จะถามคนนี้นะ เขาบอกว่า หามาจากไหนนะครับซื้อมาจากไหนหรือเปล่านะ เขาพิมพ์ไม่หมดแน่เลยอ่ะ อักษรมันยาวไปนะครับน่าจะคอตูมนะโก อ่ะโกก็โกครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับเพื่อนๆทุกคนไปเลย โอ้อยู่ไหนกันวะ ต้องตีสุ่มยังไงวะเนี่ย แมปมันยาวด้วยนะครับ ทุกคนนะ ถ้ายิ่งแมปกว้างๆเนี่ยโอ้โหยิ่งแล้วใหญ่เลยอะ ไม่โดนอะไรสักตัว เอ้า เสร็จแล้ว โอ้โหแสดงว่ามีเพื่อนเจอนะครับ เป็นพระคุณอย่างมากแต่ว่าผมไม่เจอนะเอาง่ายๆนะครับทุกคนนะก็ เราต้องแบบว่าสร้างห้องนะครับให้เจอเป็นแมปเป็นชั้นแบบนี้นะ แล้วก็เข้ามาสุ่มนะครับสุ่มหาตีผีนะครับเราต้องมาสุ่มวิ่งหาสุ่มหาผีนะ จนกว่าจะเจอนะครับ เราถึงจะสำเร็จ quest นะเพื่อนๆทุกคนนะเราก็ต้องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับใครที่อยากจะทำภารกิจท้าทายนะก็ลองมาทำกันได้นะครับ โอเค เราส่งภารกิจกันก่อนนะครับ นี่ครับ 100% นะครับ แต่ไม่เห็นบอกเลยว่าเราเคลียร์เสร็จแล้วเราจะได้อะไรนะ แต่ก็ต้องลองทำดูนะครับ แล้วต่อไปนะครับ Devil House เราต้องวาร์ปไปชั้นนี้ครับ เพื่อที่จะไปทำภารกิจรับ quest ทำ quest ภารกิจชั้นต่อไปนะโอเคครับก็เหมือนเดิมนะเพื่อนๆทุกคนนะ แล้วเราก็มาที่ Halloween Guild นะครับ เพื่อที่จะรับภารกิจต่อไปนะ น่าจะเป็น question ที่ 3 นะครับทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ question กี่ question นะครับ ผมสุ่มจน DP จะหมดแล้วครับทุกคนนะ สุ่มหาห้องเนี่ย สร้างห้องก็ยังมาต้องสุ่มอีกนะ มันก็ไม่เฉพาะไปเลยนะครับ ไม่มีใครเข้ามา อ้าวโอเค เดี๋ยวเราลองสตาร์ทกันเลยดีกว่านะครับ ผมลองหาผีคนเดียวดูนะว่าจะหาเจอหรือเปล่านะ อ้าวเจอว่ะ เอาเจอแล้วตัวแรกนะครับ ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวนะ ชั้นนี้ก็ เดี๋ยวดูกันยาวๆนะครับเพื่อนๆทุกคนนะ ถ้าผมยิงแบบนี้ อ้าว นั่นไง เจอแล้ว ใช้ได้ผลวะครับเพื่อนๆนะ <laughs> ใช้ได้ผลเฉยเลยนะครับ ตุ้ม ตุ้ม แบบนี้ก็ดีนะ เจอไปแล้วนะครับ 2 ตัวนะ ไม่รู้ว่า 1 ชั้นมีกี่ตัวนะครับ ผี นะลองยิงดูก่อน อ้าว เจอว่าตัวที่ 3 ครับทุกคน แบบนี้นี่เอง ผมเพิ่งเข้าใจนะครับเนี่ย ถ้าวิ่งหาจะเจอไหมเนี่ย อ้าว ตัวสุดท้ายหรือเปล่า ไม่ใช่ว่ะ ผมฆ่าไป 4-5 ตัวแล้ว อ้าว อยู่นี่นี่เอง อ้าว 5-6 ตัวนะครับ มาส่ง quest กันก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ชั้นต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็ทำเสร็จ quest ชั้นที่ 3 แล้วนะ ทำไมหนทางเราอีกยาวไกลจังเลย ชั้นนี้นะครับ ชั้นนี้มันอ่านว่าอะไรครับ วิวิทหรือว่าอ่านว่าไววิท ฟังกี้ ฟอเรส ไววิท ฟังกี้ ฟอเรส คืออะไรวะเนี่ย มาเรามาชั้นที่ 4 กันต่อเลยนะครับ แล้วก็รับ quest ให้เสร็จสับเรียบร้อยครับ แล้วก็ เราต้องไปวุ่นสุ่มแบบว่าสร้างห้องอีกนะ ชั้นนี้ก็ถือว่าสุ่มหาไม่ยากนะครับ ประมาณ 4-5 ครั้งนะครับ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือน question ที่ 3 นะ อันนั้นน่ะ โอ้โห ผมสุ่ม 10 กว่ารอบอ่ะ สุ่มโคตรนานอ่ะ เดี๋ยวเราแบบว่าไม่น่ามีใครเข้ามาแล้วแหละ ตรงนี้แน่เลย นี่ไงตัวสุดท้ายแน่เลยเนี่ย โอ้โห ชั้นหนึ่งจะมีผีอยู่ 6 ตัวนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะ เท่าที่ผมนับมานะ 6 ตัวนะครับ ใช้เวลานานพอสมควรนะ 10 กว่านาทีเลยอะ กว่าที่เราจะหาเจอนะครับ ถ้าใครมาแบบว่าเป็นปาร์ตี้ก็จะดีหน่อยนะครับ เราจะได้ช่วยกันหานะ โอเคครับ ทุกคนเราก็มาส่ง quest กันนะครับ แล้วก็เราจะได้ไปต่อกันนะ ตอนนี้ก็ทำ quest เสร็จไปแล้ว 4 ภารกิจนะครับ 4 question นะครับ เราก็จะไปที่ question ที่ 5 นะ น่าจะเหลืออีก 3 quest นะครับทุกคนนะ Witch Garden นะครับ โอเค รับ quest นะครับ question ที่ 5 นะครับ Witch Garden บนยอดไม้ก็มีเหรอ บนต้นไม้มีหรือเปล่า เดี๋ยวขึ้นมาดูก่อนนะครับทุกคนนะ มีด้วยอ่ะ โอ้กลัวตกชิบหายละ เพื่อนๆท่านผู้ชมครับ ตั้งแต่ question ที่ 5 เป็นต้นไปนะ ผมก็ได้มาเจอปาร์ตี้หนึ่งนะครับ เป็นปาร์ตี้เทพนะ เขามีเทคนิคในการสร้างห้องนะครับ ผมก็เข้าร่วมตั้งแต่ question ที่ 5 นะครับ จนถึง question ที่ 7 นะครับ ก็ทำ quest สำเร็จได้ แล้วก็ได้คลิปให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะ เขาก็มีเทคนิคกันนะครับ วิธีการเดินของเขานะก็ไปพร้อมๆกันครับ หาผีนะ โดยใช้แหวน skill ยิงพลุนะครับ หาผีครับ แบบนี้เลย ชั้นนี้ก็ question ที่ 5 นะครับ น่าจะเป็น ถ้าเป็นชั้นปกติก็น่าจะเป็นชั้นที่ 45 นะครับเพื่อนๆ แล้วผมก็มาส่ง quest นะครับ หลังจากที่ผมส่ง quest เสร็จนะครับ ผมก็ได้ warp ไปชั้นต่อไปนะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ชั้นต่อไปจะเป็นยังไง นี่ครับ ประมาณนี้เลย แล้วผมก็มารับ quest ครับทุกคนนะ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกว่าจะเจอปาร์ตี้นั้นอีกนะครับ แต่ผมกดเข้ามาที่ตรงที่ NPC Dungeon ครับ ผมก็มาเจอตี้เดิมครับทุกคนครับ นี่คือ question ที่ 6 ครับเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างครับ อยู่ๆดึกแล้วนะครับเนี่ย ผมก็มาเจอตี้เทพซะงั้นครับทุกคนนะ เป็นอะไรที่โชคดีมากๆครับ แล้วผมก็ได้คลิปนะ ให้เพื่อนๆนะ ได้มาดูได้มาชมกันครับ ถือว่าเป็นโชคดีของผม แล้วก็โชคดีของเพื่อนๆนะครับ คลิปก่อนผมก็งงนะ งงมากเลยว่าผมไม่รู้ว่าจะทำกันยังไงนะ ใครอยากจะรู้ว่ามันได้ชุดอะไร ได้อวตารอะไรก็รอชมท้ายคลิปนะครับ จากการที่ผมได้ร่วมนะทำภารกิจกับปาร์ตี้ clan นะครับ clan ดังอะไรสักอย่างนี่แหละ ผมก็จำไม่ได้ น่าจะเป็น clan ของชาวต่างชาตินะครับ เป็นกิลด์เป็น clan ของชาวต่างชาตินะ แล้วผมก็นี่ครับ warp มา question สุดท้ายนะครับ quest นี้ก็เป็น quest สุดท้ายนะเพื่อนๆนะ แล้วผมก็มาที่ dungeon ครับ นี่ครับ ปาร์ตี้เดิมครับ โดยที่ผมนะไม่ได้รออะไรนานมากนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะ ผมส่ง quest อะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ผมก็เข้ามา ดูมากดที่ dungeon อ้าว ทำไมตี้นี้ทำไมมันหาห้องไวกันจังอะผมงงมากๆเลย ผมไม่รู้ว่าเขาใช้เทคนิคอะไรนะครับ ผมเนี่ย สุ่มอะไรมั่วๆไปตั้งนานเยอะแยะมากมายนะครับ เสีย DP เสียเวลาไป 3-4 ชั่วโมง ผมยังหาไม่เจอนะ ทุกคนนะ ส่วนคลิปนี้ก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีนะครับ ส่วนคำตอบนะครับ เดี๋ยวมาดูหลังจากนี้นะครับว่าเราได้อะไรบ้างนะ จาก คลิปวิดีโอนี้นะครับ สรุปนะครับเพื่อนๆทุกคนนะ ผมก็ทำภารกิจนี้นะ ตั้งแต่4 ทุ่มนะครับ จนถึงตี 2นะครับ เกือบตี 2นะ ตอนนี้ก็ตี 1:53 นาทีนะเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ ผมทำเองนะ ผมก็ลองแบบว่าลองสร้างห้องนะครับ สร้างห้อง ไปเรื่อยๆนะครับ สร้างห้องสุ่มนะ แล้วก็ลองวิ่งเปลี่ยน NPC อะไรไปเรื่อยๆนะ ไปจนถึง question ที่ 3 ที่ 4 นะครับ นอกจากนั้นแล้วก็ question ที่ 5 จนถึง 7 นะครับ 5 6 7 ผมเนี่ยหมดปัญญาจริงๆครับ ผมก็ ทำแบบ สร้างห้องเล่นเป็นโอ้โห เกือบ100ห้องได้มั้ง ผมแบบว่า สร้างไปสร้างมา หาไม่เจอสักทีครับ ห้องที่มันเป็นแมปแล้วก็ทำให้เราสำเร็จภารกิจนั่นน่ะ ห้องที่เราต้องหาผีนั่นน่ะ ไม่มีครับเพื่อนๆครับ ไม่รู้ว่ามันมีเทคนิคอะไร พอผมมาถึง question ที่ 5 นะครับ ผมก็วิ่งเล่นทำอะไรเล่นๆไปเรื่อยๆไปเปื่อยๆนะครับ ผมทำนู่นทำนี่ไปทำไปทำมา แล้วผมกดเข้าที่ NPC นะครับ ผมกดเข้าที่ NPC นะ NPC ที่ ให้เราทำ quest นะครับ NPC Dungeon คนนี้เลยนะครับ ตั้งแต่ question ที่ 5 นะครับ ที่ผมทำมานะ แล้วอยู่ๆนะครับ มี เพื่อนๆในเกมนะ เขาสร้างห้องขึ้นมานะครับ ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรที่แรกนะ ผมก็ดู เอ้าอยู่ๆ มีคนเข้าไป 2 คน 3 คนนะครับ เอ้า ห้องนี้ทำไมคนมันเข้าเยอะจังวะ ทั้งๆที่แบบว่าอยู่ question ที่ 5 แล้วนะ แล้วผมก็ลองเข้าไปดูครับเพื่อนๆทุกคนนะ เข้าไปในปาร์ตี้นั้นน่ะ ไม่รู้ว่าเขารวมปาร์ตี้กันหรือเปล่า แต่ว่าผมเข้าไปในห้องของเขานั่นน่ะ มันก็เป็นห้องธรรมดานี่แหละ เขาก็จะสร้างห้องนะครับ มันก็จะขึ้นว่า Ghost Party นะ เป็นห้องธรรมดาเลย ไม่ได้มีแบบว่าชื่ออะไรแปลกๆนะ เพื่อนๆทุกคนนะครับ แต่ว่าผมเข้าไปแล้วมันก็เป็น map ที่เราเข้าไปหาผี เราแบบว่ากับเพื่อนๆนั่นน่ะ เข้าไปหาผีแล้วก็ทำเสร็จภารกิจได้นะครับ ตั้งแต่ question ที่ 5 6 7 3 question หลังนะ ที่ผมเข้าไปทำนะครับ ในตี้นั้นนะครับ ในปาร์ตี้นั้นนะ ในคลิปนะครับ เพื่อนๆก็ได้ดูมาแล้วนะครับ ในตี้นั้นน่ะ ไม่รู้เขากดยังไงอ่ะ เอาเขาหาห้องแบบแป๊บเดียวอ่ะเจออ่ะผมรอแป๊บเดียว ผมทำภารกิจเสร็จ ผมส่ง quest แล้วผมก็รอตี้เขาอ่ะ แล้วผมกดเข้าไปในห้องเขาอ่ะ เอ้า ทำไมเขาหาง่ายจังวะ เขามีเทคนิคอะไรครับเพื่อนๆ โอ้โห ผมอยากรู้จังเลยอ่ะ คนต่างชาติเขามีเทคนิคอะไรครับ อันนี้ผมไม่รู้เลยนะ ทุกคนนะ ถ้าใครรู้เทคนิคนะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์บอกนะครับ ในใต้คลิปให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นได้รู้กันนะ ว่าสร้างห้องยังไง ให้มันเจอห้องที่เป็น map ที่เป็นชั้นนะครับ ที่จะทำให้ภารกิจของเราสำเร็จได้นะ งงมากเลยนะครับ ยังไงก็ช่างนะครับเพื่อนๆนะ ผมก็ <laughs> ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับทุกคน ผมจนปัญญาจริงๆตั้งแต่ question ที่ 5 นะครับ แล้วก็มี question หนึ่งนะที่ผมแบบว่าสร้างห้องเป็น 10 กว่าห้องเนี่ย กว่าจะเจอ โอ้โห กว่าจะเจอได้ แต่ว่า question ที่ 5 ขึ้นมานะครับ question ที่ 5 ขึ้นมาเนี่ย ผมหาไม่เจอเลยอ่ะ ผมว่าผมสร้างห้องไปประมาณ 30 กว่าครั้งได้อ่ะ จาก 1,000 DP อ่ะ ผมเอา Water DP นะครับ ผมเอามาจากคลังสินค้านะครับ ลงมาเติมนะ 1,000 DP อ่ะ เกือบหมด ผมบอกเลย ผมเหลือกว่า 100 DP เองนะ แล้วมาเจอห้องที่เพื่อนๆในเกมนะครับ สร้างห้องมา แล้วผมเข้าไป โอ้โห ผมเนี่ย แทบอยากจะกราบเลยครับ ขอบพระคุณมากๆเลยครับ ตี้นั้นน่ะ ทำแบบให้ผมทำ quest สำเร็จแล้วก็มีคลิปนะ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสิ่งที่เราได้นะครับเพื่อนๆนะ จาก quest ภารกิจอีเวนต์นี้นะครับ ที่ผมทำมาตั้งแต่ 4 ทุ่มจนตี 2นะครับ 4 ทุ่มยันตี 2นะ โอ้โห 4 5 6 5 6 1 2 4 ชั่วโมงอ่ะ 4 ชั่วโมงอ่ะ โคตรนานเลยครับ แล้วอวตารที่เราได้นะครับ มีอะไรบ้างนะ ก็จะมีหัวนะครับ เป็นหัวฟักทองแล้วก็นี่ครับ หัวเหลืองๆ แล้วก็มีหัวเล็กๆนะ ด้านบนนะครับ เหมือนจะได้ 2 อันนะ อีกอันนึงเห็นหน้านะครับ อีกอันนึงไม่เห็นหน้านะ นี่ครับ 2 อันครับ นี่เลย แล้ว รู้สึกว่า อันนี้ผมได้ตั้งแต่ เพื่อนๆก็น่าจะได้นะ ตั้งแต่แรกเลยนะครับ รับภารกิจ นะ ภารกิจในแบบว่า หน้าเมนูเลยนะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็นี่ครับ ในภารกิจ question ที่ 7 นะครับ เราจะได้ชุดมัมมี่ครับ ตัวนี้เลยนะ โอเคนะครับ เราได้ชุดมัมมี่นะครับ เดี๋ยวผมลองใส่ดูแล้วกันนะ อวตารนะครับทุกคน ผมเนี่ยอยากจะขอบคุณ ปาร์ตี้นั้น คนกิลนั้นนะครับ รู้สึกว่าผมไปส่องดูเขานะ เขากิลเดียวกันนะครับ แล้วเขามีเทคนิคอะไรบางอย่างนะ ในการสร้างห้องผมว่านะ กิลนั้นน่ะน่าจะรู้เยอะเหมือนกันนะ แต่ว่าอันนี้ผมยังไม่รู้เลยอ่ะ ผมทำไปจนถึง question ที่ 4 ผมยังงงๆอยู่เลย ผมได้จากการแบบว่าสร้างห้องไปเรื่อยๆ ห้องไหนที่ไม่ใช่ผมก็กดออกนะ แล้วผมก็สร้างไปเรื่อยๆ สร้างไปเรื่อยๆ สร้างไปสร้างมา แล้วผมวิ่งไปวิ่งมา NPC คนที่ 1 2 3 4 5 6 มันมีกี่ NPC ผมก็วิ่งกลับไปกลับมาอยู่นั่นแหละ แล้วก็สร้างไปสร้างมาจนได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ยังงงอยู่เลยว่า มันมีเทคนิคอะไรครับทุกคนนะ นี่ครับ มันจะเป็นชุดมัมมี่นะ ออกขาวๆเขียวๆนะครับ นี่เลยนะ เดี๋ยวให้ดูเต็มๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ตรงไหนมันถึงจะเด่นนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะ ก็ประมาณนี้แหละ น่าจะเด่นสุดแล้วนะ ตรงนี้นะ นี่ไม่มืดเท่าไหร่นะครับ มันจะเป็นชุดออกขาวๆเขียวๆนะครับ เป็นชุดมัมมี่นะ นี่เลยครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ปาร์ตี้นั้นครับ เป็นพระคุณอย่างยิ่ง ยวดนะครับ <laughs> ผมเข้าไปส่อง ผมจำชื่อกิลไม่ได้อะ ไม่รู้ว่ากิลประเทศไหนนะครับ โอเค โอ้โห กว่าจะสำเร็จภารกิจได้ ทำไปปาไป 4 ชั่วโมงครับ คลิปนี้นะครับ ผมใช้เวลานานมากที่สุดนะ ตั้งแต่ทำคลิป เกม Avabel online มานะครับ นานมากที่สุดเลย 4 ชั่วโมง นานมากๆเลยครับ กว่าจะได้คลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะทุกคนนะ ก็จะได้รู้กันนะครับว่าทำกันยังไงนะ แต่ว่าส่วนเทคนิคในการสร้างห้องนั้นน่ะ ผมไม่รู้จริงๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะ เพื่อนๆคนไหนนะที่รู้ก็คอมเมนต์ในใต้คลิปบอกเพื่อนๆคนอื่น นะครับ ด้วยนะ ถ้าใครรู้นะครับ คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ให้ผมด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปผมด้วยนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้กด Subscribe นะก็อย่าลืมกด Subscribe หรือว่ากดติดตามช่องผมด้วยนะครับ แล้วถ้าใครสามารถแชร์เข้าไปในกลุ่มเกมหรือว่า กลุ่มเพื่อนนะครับ ก็สามารถแชร์คลิปผมได้นะ เพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ ผลงานคลิปต่างๆของผมได้นะครับ อาจจะมีคลิปอื่นๆต่างๆ นานาอะไรมาบ้างนะครับ ผมก็ไม่ได้เน้นแบบว่าคอนเทนต์อะไรเจาะจงนะ ผมทำคลิปอะไรได้ก็ผมจะทำ ออกมาให้เพื่อนๆท่านผู้ชมได้ดูนะครับ คลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ